สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พศพาพี่น้องมาตามแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อคำพันธุ์นะครับ ซึ่ง งวดที่ผ่านมา พ่อคำพันธุ์บอกว่าวิ่งแปดแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์ยังได้กะมางวดนี้ พ่อคำพันธุ์เน้นให้แล้วครับ ชุดบนอย่างเดียวตามตามพศมาครับ ไปฟังเบิ่งกันครับ
สองล้าน
สิบล้าน
สิบล้านเปอร์เซ็นต์บ่
เอาเรียกเรียกกลับให้พร้อม
หืม
เรียกกลับให้พร้อมเด้อสองตัว
กลับให้พร้อม
นี่ เรียกอะ กลับให้พร้อม เดี๋ยวจะว่าโอ้บ่กลับแล้วจะว่า
อืม
บ่กลับตับแตกเนาะพ่อ
โอ้ยอุจักว่าถึงก็พุกทุกเทียแล้วมันนั่นมันนั่น
บ่ได้ยินเสียงว่าซั่นเพิ่นบ่ทันได้เว้าค่ะเมื่อกี้มันเลยบ่ได้ยิน
เสียงเพลงมาแต่เสียง
เอา พี่คิวก็มา
มาหมดครอบครัวยังไง
เลขที่เขาอีหลีบ่ม่วน
ลูกเด็กเล็กแดงก็มาหมดมื้อนี้นะ
เลขที่เขาอีหลีบ่
อ่ะสวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมถ่ายทอดสดตอนนี้สดๆนะคะ ที่บ้านพ่อจ่อยนะคะ บ้านพ่อจ่อยแต่ว่าไม่ใช่พ่อจ่อยนะคะ คนนี้คือพ่อคำพันธ์พ่อ
คนดังมาแห้ง
พ่อจ่อยเป็นผู้ผ้าเพิ่นมา ออกคลิปออกเลขจากเพราะว่าพ่อจ่อยรู้ว่าเล่าเลขแม่นว่าสั่นก็เลยผ้ามาว่าสั่นมีคนแม่นที่ว่าสั่น เลยอยู่บ่ได้ว่าสั่นผ้ามาเลย พ่อคำพันธุ์งวดก่อนเราฟันแปดบนมาล้านเปอร์เซ็นต์มาอีดีค่ะ
โอ้ยจะแม่น ลุกยาก
เป็นไงยัง
คันนั่งเป็นแพมชั่วสิลุกได้ ขาครับ
เอารอก่อนนะคะรอทีมงานมาให้ครบก่อน พอคำพันตัวเลขเรามีแล้วล่ะอยู่ในใจเราแล้ว
แต่ว่าพอกำพันนี่ งวดแรก
หกหกสี่หก ห้าหกหกห้าผมได้
ค่ะ
เขาจะมาเฮ็ดได้น้ำผม บ้านนาอุดม บ้านก็จะว่าเขาจะเรื่องเขาจะเป็นผู้ฝันฝันว่าได้ตีนเขาเขาที่นี่ให้ไปเลยห้าหกหกห้า ออกทั้งหมดโอ้ย
อย่าทำกล้องนะ
งวดนี้ผมจะความฝันให้ฟังพร้อม
ครับค่ะ
จ้ะ
โอ้มีฟัน
ง่ายๆมันจะตีได้บ่
มีฟันพร้อมมันบ่พ่อ
เออ นี่ฟังเด้อ ฝันว่าต่อพอพอผมนี่ ไก่ตัวนี้มันขายแท้สิเนี่ย ขายแท้ไก่ตัวนี้ที่มันจงไว้สองตัวไก่กับไก่หลีไก่วิญญาณไก่เถิกไก่ตีนี่ละ โอ้ที่ขาเนี่ยเราพอเอาตัวนี้ไปพอพันซะทีนี่ไก่แม่น้ำหยัง
ไก่เก้า
เก้า
ฟังก็ครับ
ไก่เก่าปะ
ไว้เสียพ่อที่ขามันขายจังเลยพอว่ะเอามันเฮ็ดพันเอา เอาเอาตัวนี้ซุ่มสองตัวไว้เฮ็ดพันทีนี่มันที่นี้มาใส่ผู้เฒ่าเป็นหยัง
เก้า
ไรเอายังไม่อีก ไก่สามตัวนี่มันจะเป็นใส่ไก่
อุ้ย
มันก็เป็นมันก็ยังคือเขาไก่ ความฝันผมโอ้ เนี่ยเป็นที่สี่มือนั่นคือกันฝันว่า ไปใส่เบ็ด บ่ได้กบ ใส่ไปยามมังหันมาปลาปลาคอไอ้เยี่ยมปังหันได้ปลาลูกตัวนึงโอ้ยกูนี่ โอ้ เนี่ยงวดนี้ผู้ฟัง ไก่สามตัวขาแต่ตัวหนึ่งลาทีนี้ว่าพอไปเฮ็ดพันว่าอีพอว่า
ครับ
มึงเฮ็ดรถตัวไปสองเออตัวนี้ขาแต่เดี๋ยวยงไว้ตัวนี้พอพันเห็นเอา เมียกันมาโอ้ว่า
ไก่สามตัว
ขารถสั่งขาตัวหนึ่ง
สังขาตัวหนึ่ง
เออต้องเมียขึ้นมาบานเอาไก่ยังคือเขาโอ้พอกูให้ปัญหาแบบนี้กูที่ว่าจังไดเนาะว่า
ไก่เป็นยังล่ะพ่อบัดนี้
ไก่ ไก่สามตัวมันก็เป็นสามอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ผู้เฒ่าเป็นยังไงผู้เฒ่าบุญบุญไป เป็นน้ำศูนย์
โอ้ผู้เฒ่าเป็นศูนย์บ่
โอ้
บ่ได้เป็นเก้าอันบ่พ่อ
บ่
ตายแล้วเด้
ไก่เป็นเก้าบ่พ่อ
ไก่นี่ก็ผมก็ ไก่สามตัว
เราสิตีเป็นสองเนี่ยมันมีสองขา
บ่ว่าเท่านั้นก็ไก่ไก่เหรียญมันเหรียญสอง
บ่
นะ
ไก่สามตัวขาตัวหนึ่งเหลือสอง
เดี๋ยวสอง
ครับ นี่นะความฝันของผม
อืม
งวดนี้ติครับ
งวดนี้
เก้าสองบ่ได้บ่พ่อ
ฮะ
เก้าสองร้อยบ่ได้บ่
แต่เราสิว่าศูนย์สองเดี๋ยวนี้
มันสิพลาดมันสิพลาดขึ้นงวดก่อน
เนี่ย
อืม
บอกเอาเอาแตะมูเจ้าสิเฮ็ดเอาเด้ออันนี้ก็ห้ามบ่ได้
พ่อ
บ่ตามพ่อนั่นล่ะ
ครับ ถามพ่อเด้อ
พ่อพ่อตีตัวใดจ้า
บอกสู่ฟังซื้อ
นี่แหละผมมั่นใจผมนี่หลายที่สุดเนี่ยเนี่ย
ตัวใดครับ
เนี่ย
ตัวใดอ่านให้ฟังหน่อยพ่อ
มืดเอฟ ซีมืด
อ่านให้ฟังหน่อยครับ
หกศูนย์สอง
ศูนย์สอง
สี่ศูนย์สาม นี่แหละที่ออกอยู่กับสามหา
ครับ
เท่านี้
ไฟนี่ที่ออกอยู่นี่
มันสิออกนี่
ที่
อุ้ยตัวสิออกเลยตัวนี้
ถึงว่า
ครับผม
ให้ตัวสิออกเลยเนาะพ่อเนาะ
นั่นละ ที่มีแค่นั้นละที่ให้
เขียนเขียน
อืม
โตสิออกตัวใดก็พ่อ
นั่นนะอยู่หัน
หกศูนย์สอง
อ่านให้ฟังหน่อยพ่อ ตัวใดก็ครับ
หกศูนย์สองสี่ศูนย์สามกับสามห้าตัวร่องแค่นั้นละ
สามตัวมีจักหางพอ
นั่นมีอยู่สองหาง
มีสองหางมีตัวใดแน่จ้า
หกศูนย์สอง กับสี่ศูนย์สามกับสามห้าตัวร่อง
หกศูนย์สองสี่ศูนย์สาม กับสามหา
ครับ
ตัดเลน
เล่นบทเบิดเลย
โอ้ในสามตัวนี่หมุนเลย
ครับเล่นบทเบิดเลย ไว้ลอตเตอรี่ผมซื้อไว้บุญที่ผมอยู่ผลมีเงินบ่ได้มามึงมีเงินนี่
ตัวไหนก็ครับ
บนอย่างเดียวบ่พอ
ใบหนึ่ง
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวผม
บุ้ย
โอ้ย
บุ้ย
ย้ำอีกอีกย้ำอีกนะครับพ่อ
โอ้จังไรก็บ่คักอีพอเล่า
สามตัวครับ
มั่นใจแห้ง
หกศูนย์สองสี่ศูนย์สามร่องลงมาร่องไว้เนี่ยคือสามหา
เท่านี้เห็นบ่ครับ
ครับผมนี่ละ
บนอย่างเดียววะพ่อ
บนอย่างเดียว
บุ้ย
บนอย่างเดียว กลับน้ำบ่บาทนี่
อันนี้อยู่กับอ่า อ่าผู้ติดตามผม
ถ้าให้วิ่งตัวเดียวตัวใดคะพ่อ
ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์
ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์เลยบ่ค่ะ
ครับผม
บน
บน
ตัดให้มันคู่ตัวได้พอ
ถ้า อืม ถ้างวดนี้ผู้ใดซื้อบ่ติดศูนย์ได้พ่อ
บ่สาธุบุญบาปเนาะ พอได้บ่ซื้อศูนย์ติด คือประพันธ์สอบประพันธ์งวดนี่
บ่ได้เงินว่าซั่นเถอะพ่อ
เออนั่นละสอบประพันธ์
สอบตกเลย
สอบตก
อืมคันบ่ติดศูนย์นี่สอบตกว่าซั่นคุณผู้ชม
เน้นศูนย์เน้นสามหาบ่พอ
นั่นละกันไว้ร่อง
สามหาในล่างบ่หรือยัง
อะ บน
บนอย่างเดียวบ่ซุ่มนี่
บนอย่างเดียวสา
บน
ครับ
มหาในตัวร่องว่าซั่นเพิ่นว่า
คันซื้อบ่มีศูนย์นี่ผู้ใดสิซื้อหยังก็แล้วแต่บ่ผ่าน
ตามหาตัวรอง
ตัวพัน
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
เน้นนักตัวใดพอ
ซื้อได้บัด
นักโคโตบ่ครับ
นักคู่โต หกศูนย์สองสี่ศูนย์สาม กลับพร้อม
ขั้วเอาตัดเอาแม่นบ่พอ ในนั้นแล้ว
ตัดเอา
หาหยังพอลอตเตอรี่ติ
หาลอตเตอรี่อยู่พุ่น อยู่พุ่นนั่นนะวะ
งวดนี้เสียวจักล้านก็พอ
สาม เอาละเอาพ่อได้หอมปากหอมคอพ่อได้กินได้ท่าน เอาวันนี้นั่นกัน
อืม
แล้วแต่สิซื้อว่าซั่นว่า
พอพอ ถ้าสองตัวนี้นักตัวใดครับ
นี่สองตัวบ่
ครับ
สามห้าศูนย์สองกับศูนย์สาม
สามห้าศูนย์สองศูนย์สาม
ครับผม
โตนัก คือ ตัวใดก็พ่อ
ฮะ
ตัวนัก
นักคือ ศูนย์สามกับศูนย์สองละ
ศูนย์สามกับศูนย์สองนักเลย
ครับผม
แบบบักยกบักขึ้นเลย
ยิงเลย
ยิ่งเลยพี่น้อง
โชว์เลยครับจับโชว์เลยครับ
นั่น
พ่อจับนิ่งๆแล้วพ่อจับจริง
มันงอมันงอ
นั่นเอาอัน
แปดศูนย์สาม
มันมีสามสี่ศูนย์สี่นำบ่
นั่น
ห้าสองสามแปดศูนย์สามโอ้ย อยู่สั่งมั่งบาดนี้
ชุดนี้เป็นเป็นความฝันมันบ่พ่อ
ชุดตัวนี้
ฝัน ไก่
บ่ออก เฮ็ดจังไดก็ออก
ออกอยู่แล้ว
อืม
ต้องออกอ่ะ
เฮ็ดจังไดก็ถูก
ถูกอยู่แล้ว
นี่คือย่ำล่าสุดโค้งสุดท้ายพ่อคำพันธุ์ฟันบนอย่างเดียวได้อพี่น้องนี่ เห็นลายาอยู่นี่มิตรบนมาสั่นแล้วว่า บ่มีลุม แต่ว่าก็สุดแท้แต่พี่น้องเอฟ
หมุนติ้วติ้วเนาะวันนี้ผู้
ซี ก็แล้วกัน นะครับ
มันเห็นไก่แต่ว่าคือบ่มีเก่าพ่อ
ค่ะ เอาชัดไปจ้ะเพิ่นก็ว่ามืด
เพราะว่าพอแล้วบนปุ่นไปเนาะ
ค่ะ เราว่าคนตาย
พอมันสูพอมันศูนย์คนตายแล้ว
เพิ่นเพิ่นนั่นนั่นเพิ่น
แต่
มัน
ครับ
นาทีเพิ่นว่าสามมาละ
หกศูนย์สองเฮากะกันไว้เป็นเก้าศูนย์สองน้ำ
ค่ะ
ครับ
ก็ได้กันผู้มาก
กลับเอากลับเอาซื้อขึ้นซื้อลงเอา
ค่ะ
นี่คือชุดเต็ม
หกศูนย์ก็เป็นเก้าศูนย์แล้ว
ล่าสุด
เก้าสองจังซี้จ้ะ
สำหรับผู้มัก อยากกลับหัวเนาะ
อืม
ครับผม
บนอย่างเดียว
มันเห็นหมดละค่ะมืดเนี่ยจังน้อยมันย้อนแสง
โอเคครับ
ได้ยินแต่เสียงนกเขาจอย
ไปทั้งฝนเลยพอ
นัดมาเน้นๆเนาะค่ะ